สรุปของ ESTJ นะคะ จุดแข็งของเขาเนี่ยมันคือ part ที่เขาพุ่งเป้าทำตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ บวกกับให้ความสำคัญกับข้อมูลแบบหนักๆเลย
ครับ
แล้วก็ part ที่เป็นจุดอ่อนเลยจะกลายเป็น part ที่อนุญาตให้ตัวเองไหลไปกับการเปลี่ยนแปลง อย่างแรกเลยอยากให้สังเกตว่าโอเคสำหรับสำหรับที่เราคุยกันมาเนี่ย Guardian เนี่ยดินหนักเนาะดินเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมี part ไฟโผล่เข้ามา ตัวอย่างที่เลือกไว้คือ ESTJ จุดแข็งของเขาอันนี้เดี๋ยวพออธิบายคร่าวๆ
ครับ
แล้วก็พี่ต้าอาจจะเสริมในเรื่องของธาตุเนาะถ้าเป็น ESTJ จุดแข็งอันดับหนึ่งนะความสามารถในการควบคุมฟังก์ชันเนี่ยถ้าใครรู้จัก cognitive นะคะ อันนี้จะลึกลงไปหน่อยเนาะอันนี้มาจาก cognitive ด้วยเอ่อสำหรับ ESTJ จุดที่เก่งเป็นอันดับแรก หรือถนัดในการควบคุมเป็นอันดับแรกคือ T ห้อยกับ E เรียกเต็มๆว่า extroverted thinking คนที่เป็น ที อี เนี่ยเขาจะโฟกัสที่ความสำเร็จสูงมาก โฟกัสที่การตัดสินใจเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย เป็นคนพูดตรงชัดเจน แล้วก็ออกออกแนวพุ่ง มันมีความไฟบวกกับลม คือเหมือนแบบพุ่งเป้าแบบเร็วๆอะค่ะ ไม่ใช่พุ่งเป้าแบบค่อยๆทำอืม
คือไฟกรดจริงๆเป็นชื่อที่อยู่ในในทางทางแผนไทยด้วยเนาะว่าเป็นไฟที่ร้อน
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบพูดเรื่องแบบท่าทางหรือลักษณะ
โอเค
ถ้าเป็น ที อี เป็นหลัก หรือเป็นไฟกรดเป็นหลัก จะมีความร้อนแรงพอสมควร
อือฮึ
แล้วก็พุ่งเป้าแอบสัมผัสได้ถึง
อ่า
sense ของความใจร้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวที่สองของเขาเนี่ยที่รองลงมาเนาะฟังก์ชันที่ถนัดเนี่ยคือ เอส ไอ คือ Introverted Sensing อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ให้ความสำคัญกับอดีตค่อนข้างจะมาก
ครับ
ให้ความสำคัญกับข้อมูลข้อเท็จจริง
อืม
ถ้าสมมติ proof ไม่ได้เขาไม่เชื่อ แล้วก็ลึกๆมี
อือฮึ
part ที่แอบเกลียดการเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้ มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิ่งที่คุ้นเคยเนี่ยเขาจะทำได้ดีและค่อนข้างจะเชื่อมากกว่า มี part ที่เป็นคนที่มีความทรงจำดีมากๆ โดยเฉพาะความทรงจำที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขสมมตินะคะ
อือฮึ
หรือว่าอารมณ์ของคนที่บ้านคือจำฝังใจมากเลย แล้วก็เอ่อมีสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่า information vacuum ดูดข้อมูลเก่งมาก
อืม
เก็บไว้เต็มไปหมดเลย คือมีคลังเต็มไปหมด แต่ถ้าเกิดตัดสินใจอะไร สมมติพี่ต้าให้โจทย์มาอันหนึ่งใช่ไหมคะ เขาก็จะไปเอาที่เหลือทั้งหมดอะมาเทียบเพื่อเช็คว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเขาควรจะเชื่อมันไหมอือฮึอ่ะ
อืม
อันนี้คือ part ที่สองนะคะ ซึ่งพลอย map เอาไว้ว่ามันเหมือนดินบวกไฟซึ่งเป็นดินแห้ง พี่ต้าขยายความเพิ่มเติมไหม
ทีนี้ไอ้ดินแห้งนี่คือเป็นดินที่แข็งแข็งแห้งๆอย่างที่พลอยพูดแล้วก็เป็นคนที่ตากกาก็จริงแต่ว่าแต่ต่างกับดินชุ่มดินชุ่มคือเขาเป็นคนที่ มีตรรกะเหตุผลต้องความมั่นคงก็จริงแต่เขาจะพอยืดหยุ่นเขาจะแบบถ้ามีเรื่องของความสัมพันธ์มีเรื่องของอ่าความรู้สึกบางอย่างเขาจะสามารถที่จะ เปิดหรืออบอุ้มเหมือนเหมือนปั้นได้อะพอจะอบอุ้มบางอย่างหรือมี ความชัดเจนในงานหนึ่งที่เจอคือคนที่ เป็นดินชุ่มแล้วมีความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะยอมวางกรอบกติกาหรือโลกส่วนตัวเขาได้ แต่ถ้าเป็นดินแห้งหรือดินแข็งเนี่ยแล้วบวกกับไฟนะ มักจะเอาเหตุผลจุดยืนหรือกรอบของเขาแบบตัดสินแล้วยิ่งถ้าแบบมันผิดกับเป้าหมายที่เขาวางไว้นะเขาจะไม่เดินออกนอกกรอบหรือแล้วนอกเป้าหมายเลย ค่อนข้างที่จะ แข็งแข็งร้อนๆนะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นพอพลอยแบบเห็นจุดแข็งเขาว่าแบบเป็น ที อี บวกกับ เอส ไอ ในภาพของไฟกรดผสมกับดินแห้งอย่างเงี้ย ก็ได้คำศัพท์คล้ายๆพี่ต้าเหมือนกัน จะมีความแข็ง มีความเอ่อพุ่ง อันนี้อาจจะเป็นอันหนึ่งเนาะ แข็ง แข็งแรงพุ่ง แผ่ก็ได้เนาะ แล้วแต่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทีเนี้ย part ที่อาจจะเป็นจุดอ่อนหรือเป็น issue เขาเนี่ย ก็ จะไปตรงไปตรงที่ part ที่มันตรงกันข้ามแล้ว อย่างเช่นเขาใช้ไฟกับดินเป็นหลักนี่ใช่ไหมคะ
อือฮึ
part ที่อาจจะขาดเนาะ อาจจะเป็นลมกับน้ำ ทีนี้พออาจจะไม่ได้พูดในภาษาธาตุ เดี๋ยวให้พี่ต้าจัดการ แต่ว่า part ของเอ่อลมเนี่ยสำหรับพลอยพลอยตีว่ามันคือฟังก์ชัน N กับ E ในห้องนี้มี อี เอ็น เอฟ พี เยอะมากเลย ก็ลองนึกภาพ เอ็น อี ประกอบกับการเป็นลมดูนะคะก็จะมีความแบบ
อืม
เฮ้ย ครีเอทีฟ มีความชอบตีความชอบต่อยอดไอเดียนู่นนี่นั่น มีความให้ความสำคัญกับเรื่องในอนาคต creativity การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ อันนี้คือ quality ของ เอ็น อี แต่ดันเป็นจุดอ่อนของ ESTJ นะ อันตัวแรกนะคะ
อืม
จุดอ่อนอีกตัวหนึ่งของ ESTJ คือ อ่า เอฟ ไอ เนาะ ก็คือตัวที่เป็นน้ำมหาสมุทรที่เราคุยกับพี่ต้าไว้ เดี๋ยวให้พี่ต้าอธิบายเพิ่ม ก็คือฟังก์ชันที่ ทำให้อ่อนโยนขึ้น เอ่อ ให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์ พุ่งน้อยลง โดยคำนึงถึงคนรอบตัวมากขึ้น อันนี้เป็นจุดอ่อนเขา โอเค สรุปของ ESTJ นะคะ เอ่อ จุดแข็งของเขาเนี่ย มันคือ part ที่เขา พุ่งเป้า ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ แบบ แบบ ไม่ช้า แบบไปเร็วๆ
อือฮึ
บวกกับให้ความสำคัญกับข้อมูลแบบหนักๆเลย
ครับ
แล้วก็ part ที่เป็นจุดอ่อนเลยจะกลายเป็น part ที่ เอ่อ อ่ะ อย่างเช่น การอนุญาตให้ตัวเองไหลไปกับการเปลี่ยนแปลง การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า การเชื่อในอนาคต การให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์ การคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่น
อือฮึ
part พวกนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนของเขา แต่ว่าพลอยบอกก่อนว่าอันเนี้ย มันไม่ได้คงอยู่กับที่แบบนี้เนาะ ตาม ตามอายุก็ part ต่างๆก็อาจจะได้รับการ develop แล้วก็ภาพอาจจะไม่ใช่แค่ไฟบวกดินแห้งๆแรงๆพุ่งๆตรงๆละ แต่ว่าในแต่ละช่วงก็ อาจจะต่างกันไปด้วยเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเชิงความ ภาพภาพรวมเนาะอ่าภาพรวมเนี่ย อืมเราบอกว่าการที่ เอ่อต้องบอกว่า Guardian เนาะหรือ SJ เนี่ยโดยเฉพาะเป็นไทยที่เรายกตัวอย่างเนาะ ESTJ เนี่ย เขาเป็นแบบเหมือนกับคนที่ดินแข็งๆเนาะมันดินเหตุผลไฟเราเราพูดโดยสรุปแล้วเนาะ เออดินแข็งแล้วก็ไฟที่มันแบบดูจะพุ่งๆเนี่ยครับ แล้วการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยครับเรา อยากจะเติมเต็มความไม่สมความสมดุลแล้วกันถ้าถ้ามากเกินไปจะสังเกตไหมคนนี้แข็งเกินคนนี้พุ่งเกินการที่เราขาดน้ำขาดลมเนี่ยบางทีก็อาจจะเครียดง่ายหรือแบบมีความ ค่อนข้างที่จะแบบต้องให้มันถูกตามกรอบหรือต้องให้ได้ตามเป้าอ่ะ พอมันไม่ได้ก็จะแบบคาดหวังเป้าหมายไม่ว่าจะกดดันตัวเองหรือจะกดดันคนอื่นด้วยก็ได้
อือฮึ
อืมแล้วอะไรอย่างที่บอกเรื่องปฏิสัมพันธ์เนี่ยบางทีเรามีเรามีขอบเขตตัวเองมากเกินไปเนี่ยปฏิสัมพันธ์กับกับผู้อื่นก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนนะว่าเอ๊ะเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ไหมนะครับ ตรงนี้ซึ่งแต่ละคนก็จะเลือกไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็บอกโอเคฉันอยู่ได้ฉันเชื่อว่าแบบเนี้ยใช่ชีวิตฉันนะครับ
อืม
หมอหมอกับพลอยก็คงไม่ได้เลือกให้ใครเนาะเราไม่ได้บอกโอเคคุณจะต้องแบบ มีความสัมพันธ์ที่ในเวอร์ชันอีกอีกแบบนึงแบบเหมือนคนธาตุธาตุน้ำที่เด่นเนาะแบบคนเป็นไนท์คนรู้จักคนเยอะๆคงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราต้องหาจุดที่มันพอดีกับเรานะครับอืม เห็นไหมอันนี้คือจุดที่เราไม่ได้ฟันธงให้แต่เราชวนให้มองว่า
โอเค
อะไรที่มันพอดีซึ่งซึ่งเป็นจุดแข็งไปแล้วเนาะของของ เอส เอ แต่เรากำลังเติมธาตุอะไรให้มันสมดุลขึ้นนะครับ
ค่ะ ซึ่งแต่ละ type จะไม่เหมือนกันเลยเนาะ proportion ที่เราใช้คำว่าสมดุลเนี่ยไม่ได้แปลว่าไฟพอๆกับน้ำหรือดินพอๆกับลม แต่ว่ามันคือ อธิบายยังไงดีนะ ถ้าเป็นหลัก เอ็ม บี ที ไอ ล้วนๆเนี่ย เขาจะบอกว่าให้เป็นตัวเอง เจ็ดสิบ ไม่ใช่ตัวเอง สามสิบ ใช่ไหมคะ เพื่อให้จิตสมดุล ถ้าเราลองสังเกตเอ่อดีๆ ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของ ESTJ เนี่ยประมาณไหน เราจะเห็นเลยว่าจริงๆมีทั้งหมด สี่ ธาตุเลย แล้วก็ part ในการที่จะเติบโตเนี่ยก็คือการที่สามารถที่จะ หาสมดุลระหว่างสี่อันนี้ได้ในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันด้วยนะ อาจจะแบบอ่ะ ที อี อาจจะเป็นสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนาะ เอส ไอ อาจจะ สามสิบ ยี่สิบ สิบ ต่างกัน
อืม ขอขอปิดท้าย SJ Gradient ด้วยมุมมองของพี่ก่อนแล้วกันนะส่วนพลอยจะเติมได้ว่า action ที่เป็น how to นิดนึงอ่ะบางคนเขาฟังอยู่ก็อาจจะอยากได้นะครับถ้าเราอยากจะเติมน้ำคือให้ดินที่มันแห้งแล้วมันร้อนเป็นไฟกดเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับที่เคยเจอคือบางคนเนี่ยพยายามกดไฟตัวเอง ลดการพุ่งเป้า ลดการคิดวิเคราะห์หรือลดการตีกรอบ สักพักหนึ่งอะครับ พังครับพังก็คือแบบมันกดได้ไม่หมดหรอก อืมอันนี้คือข้อข้อคือดอนเขาเรียกดอนพยายามอย่ากด ให้หาทางปลดปล่อยในมุมที่คนอื่นรับได้ในเวที่เป็นประโยชน์ในเวที่ทำให้ไม่สมไม่เสียสมดุลน่ะอันนี้คือข้อหนึ่ง เออ ดอนการไม่กดก็คือดอนการกดแล้วก็หาช่องทางการปล่อยที่มันเหมาะสม ส่วนอันที่สองคือดูเราจะเติมธาตุน้ำหรือธาตุลมให้ชุ่มชื้นได้ไงเนี่ย ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับแต่ว่าจากที่เคยดูคนดูผู้คนมาแล้วเขาเลือกเองนะครับเขามักจะ เติมด้วยวิธีที่ดินกับไฟแบบนี้โอเคก็คือเอ่อเขารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับกับเป้าหมายบางอย่างของเขารู้สึกว่าอันเนี้ยคือสอดคล้องเป้าหมายเช่นเราได้คุยถกเถียงเชิงความคิดกับคนนี้แล้วมันเป็นการถกเถียงที่ไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่รู้สึกว่าพอแล้วยิ่งคุยแล้วยิ่งสานสัมพันธ์ดีสัมพันธ์ดีขึ้นมันรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนนึงเข้าใจเราถึงแม้จะเข้าใจผ่านแบบการถกเถียงความคิดการคิดวิเคราะห์ก็เถอะหรืออีกอันนึงคือการที่รู้สึกว่าบางเรื่องเนี่ยวางเลยไม่ต้องใช้ดินกับไฟคือไม่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ไม่ต้องใช้การมีเป้าหมายให้ให้เรื่องเนี่ย เขาจัดการ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้เช่นเรื่องอาหารเช่นเรื่องการไปเที่ยวเช่นเรื่องการ take care เรื่องง่ายๆในชีวิตนะครับก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะคนที่เราไว้ใจ อันนี้อันนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นหรือว่าถ้าไม่เกี่ยวกับผู้คนคือแบบรู้สึกว่าโอ้เรายังไม่มีคนใกล้ตัวขนาดนั้น เติมความสุนทรีเช่นธรรมชาติสัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งความแปลกใหม่ให้กับชีวิตอาจจะเป็นแบบ ไปคอร์สอะไรที่รู้สึกว่ามันมันวางโหมดดินกับไฟได้มันเติมความสดใหม่คือศิลปะดนตรีกีฬาอะไรก็ได้ครับ อ่ะประมาณนี้ครับ
โอเค คือสำหรับสำหรับพลอยอะ ถ้าอิงตามเลเวลของความเครียดใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราดันวิ่งไปที่โหมดสามแล้ว หมายถึงว่าโหมด extreme stress เนี่ย สิ่งที่แนะนำเลยก็คือถ้ามันเป็นถ้าของ ESTJ จะเป็น เอฟ ไอ นะมหาสมุทรใช่ไหมคะพาที่อยากฝึกน้ำฝึกอะไรเงี้ย แล้วมันยังทำได้ไม่ดีอะ point สำคัญคือหาให้เจอว่า ฟังก์ชันนั้นนะเขากำลังจะบอกเราว่าอะไร แล้วก็เขาว่าแต่ละตัวเขาดูแลบางอย่างในตัวเราอยู่เนาะ อย่างเช่นเขาอาจจะพูดว่า you เอาทำทำแต่งานพุ่งแต่เป้าหมาย แต่ you ลืมให้ความสำคัญกับเรื่องง่ายๆ เช่นไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียน อ่ะ อันนี้อาจจะเป็น
อือฮึ
message จริงๆที่ที่เขาอยากจะสื่อ แต่ว่าพอเรากดเขาไว้เนี่ย เขาจะออกมาในรูปแบบของการเป็น monster แล้วเราก็ไม่ get ว่าเขาคืออะไรเนาะ มี emotional มาเกี่ยวข้องแล้วเราก็กลัวลง เพราะฉะนั้น key ของพลอยคืออ่ะเข้าใจก่อนแล้วเรายอมรับให้ได้ว่า part เนี้ยสำหรับเรามันมีแล้วมันโอเคที่จะมี แล้วเราก็ฟังเขา พอเราฟังเขาปุ๊บ เสียงเขาเงียบลง ให้ดึงตัวหนึ่งกับสองกลับขึ้นมา ไอ้ตัวที่เป็นจุดแข็งอะไฟกรดกับดินแห้งเนี่ยเนาะ ก็จะช่วยได้มากๆ
ครับ
แล้วก็เอ่อของ stress serious stress อันที่สองก็ง่ายเช่นเดียวกัน ก็คืออย่าให้ตัวแรกอะมันกินพื้นที่จนตัวที่สองหายไป เพราะว่าจริงๆตัวที่สองคือดินแห้งเนี่ยเขามีหน้าที่สร้าง
อือฮึ
balance ให้กับไฟกรดอยู่แล้วโดย nature แค่อย่าหลุด
อือฮึ
balance ตรงสองตัวนั้นค่ะ ก็จะช่วยได้เยอะมาก
อ่าโอเค
อืม
คืออย่างน้อยก็คือ
โอเค
ให้มัน balance ในตัวมันเองก่อนเนาะอย่าอย่าถึงขนาดว่าให้มันเด่นจน จนใน Guardian นี่มันกลายเป็น Guardian ที่ไม่สมดุลเนาะอืม
อืม แต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันจะไม่สมดุลขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการพยายามแบบหาจุดสมดุลของจิตโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่มันก็ปรับได้เนาะอืมก็อาจจะฝากไว้นะครับก็อาจจะขึ้นรูปอีกทีนะครับว่าเอ่อ
ค่ะ ปรับได้ค่ะ
The Guardian นะครับ SJ เป็นมดที่เป็นแบบมดที่ขยันขันแข็งมีระบบระเบียบแล้วก็เป็นมดที่ทรงพลังพร้อมจะพุ่งพร้อมจะทำงานขยันขันแข็ง เป็นดินบวกไฟนะครับก็ขอบคุณเอ่อ temperament กลุ่มนี้นะครับที่เรายกตัวอย่างมาแค่ หนึ่งไทยก็ยาวแล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสนะครับถ้าใครอยากจะมาปรึกษาก็ทักมาได้นะครับทักมาส่วนตัว ผมหมอต้าแล้วก็พลอยได้นะครับ